ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะพ่อกับแม่เพิ่นได้มาร่วมเฮ็ดร่วมกุศลนำอยู่ ต้นดอกนั่นเนาะมาถวาย พระอาจารย์เพิ่น มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสุขสุขคนให้มีแต่โชคแต่ไส้อย่าเก็บอย่าจนให้ร่ำรวยร่ำรวยเศรษฐีทุกคนทุกคน สาธุสาธุสาธุเอาโมทนาบุญน้ำหลายๆ ครับ สิได้ลาก่อนเพราะว่าผมมันติดธุระพอดีเลย
ครับคุณตาคุณตาอยู่บ้านนี่บ่ครับ
ครับ
ครับ มื้อนี้มาหยังกับมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้มาหยังครับมื้อนี้
ห่วย มา เมืองหมูพ่อต้นเงินตัว
ต้อนรับต้นเงินแม่นบ่ครับ
ครับ
ต้อนรับดอกต้นเงินบ้านไหนมามื้อนี้ครับ บ้านโคกใส
โอ้บ้านของใสบ้านของใสบ้านของ
เออ
ลืมไว้เลย
ครับ <laughs> เป็นไงฝนตกดีบ่คุณตาคุณมื้อนี้
ห่วย บ่ตกได้สองสามมือละ
หาอยู่หากินจังไดไปจังไดมาจังได
โอ้ยลูกหลานหา
บ้าน อ๋ออยู่บ้านแล้ว
ครับ
บ่ค่อยได้ไปไสมาไสเนาะคุณตาเนาะ
บ่ได้ไปไสห่วย
อ่าขอบคุณหลายคุณตาครับ สวัสดีครับคุณตาคุณตาก็อยู่บ้านนี้กันเห็นบ่ครับ
ครับ
ครับเมื่อนี้มาต้อนรับอ่านต้นดอกเงินบ้านโคกใสเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
อู้บ้านเฮานี่รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์เด้ผมว่าเนาะ อยากได้กินหยังก็กินไปอยากมีหยังก็เฮ็ดไป ปกติแล้วแถวนี้เฮ็ดไฮ่มันไฮ่อ้อยบ่คุณตา
ครับ
เฮ็ด
เฮ็ดตั้งหน้าพร้อมเหรอ
เฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่มันไฮ่อ้อยมีนาพร้อมบ่คุณตา
ครับ
ไอ้ไอ้ได้ปลูกข้าวโพดได้ปลูกหยังบ่คุณตา
ก็พอได้อยากได้กินละ
พอได้อยากได้กินเด้โอ้ ปีนี้น้ำในอุดมสมบูรณ์บ่คุณตา
บ่ปานใด
บ่ปานใดเห็นบ่ โอ้เนาะคุณตาเนาะแต่ว่าบ่ถึงขั้นตายแล้งบ่คุณตา
ก็บ่ตายแรงหรอกว่า
ครับครับครับขอบคุณหลายคุณตาครับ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  สวัสดีครับ
ครับ
ไอ เป็น พยาบาลหรือเป็นหยังครับนี่เป็นพยาบาล
เป็นผู้ใหญ่บ้านครับผม ครับ
พยาบาลไอ้บ้านใน
บ้านดงเตาเนี่ยแหละครับ
บ้านดงเต่าชื่อว่าอะไรครับ
ครับ ชื่อว่านายสมเพชรดูพงศ์ครับผม
ครับครับครับเมื่อนี้ มีผาป่ามีต้นดอกเงินมาจากบ้านโคกใสเนาะ
ครับ
เนาะอัน
ดีใจนะครับที่ได้เชื่อมความสัมพันธ์สมัยตรีหรือว่าเชื่อมสายบุญน้ำกันนะครับผม
เป็นยัง ครับ ครับครับครับโอ้
ครับ
ถือว่า เป็นเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
ครับถือว่าเป็นเป็นการปูทางสายบุญให้ต่อกันต่อสายบุญให้ครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องบ้านโคกใสพี่น้องบ้านดงตาวต่อไปก็จะเป็นสายสายบุญนะครับมีงานอย่างก็จะได้ติดต่อกันตลอดนะครับผม
ครับ ครับครับ ครับครับผม ขอขอบคุณท่าน
ครับ
ผู้นำหลายๆนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ครับคุณพ่อประสิทธิ์มื้อนี้พาลูกพาหลานมา มาทอดต้นเงินบ่พอ
มาทอดต้นเทียนต้นดอกเงิน
ทอดเทียนต้นเงิน
อืม
บ้านดงตาวเนาะพ่อเนาะ
บ้านดงตาว
อืม
บ้าน
เป็นไดบ้านเพิ่น
บ้าน บ้านหัวโพเหล็ก
อืมเพิ่น เบิ่งแล้ว เป็นจังไดเป็นตาอยู่เป็นตาเรื่องตะแกนบ่
โอ้ภูมิประ ภูมิประเทศนี่อุดมสมบูรณ์ดี
ครับ
เออ
เนาะเนาะบ้านเพิ่นก็ได้เนาะ
อุดมสมบูรณ์ดี
เนาะคุณพ่อเนาะ อ่าขอบคุณหลายๆคุณพ่อ
ครับครับครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณสวัสดิ์
สวัสดีครับ
เอ่อมาจากปากโขกใสเนาะหมู่คณะมาจากโขกใสเนาะ
ครับผม มาจากโคกไสครับ
เอ่อมื้อนี้มาทอดต้นดอกเงินเนาะ
ครับวันที่ วันที่สิบ
ครับ
มาทอดต้นดอกเงินบ้านดงตาว
ครับ ครับผม เป็นได มาฮอดมาถึงแล้วเป็นได
โอ้ก็สบายดีอยู่
เคยมาเที่ยวบ้านนี่
บ่ครับบ่
บ่เคยมาบ่
บ่ครับ
อ่าขอบคุณหลายเด้อคุณพ่อสวัสดิ์
ครับครับ
อ่าคุณพ่อบุญศรีเป็นนั่นไดมาเป็นนั่นได
เออ มันบ้านนี้อะบ่ค่อยมาเที่ยวเขาอยากมาเห็น
บ่เคยมาบ่
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าเบิ่งแล้วท่านในครัวเพิ่นนั่น หน่อไม้ไหลหลายหลายเด้
โอ้น้ำไม่ไล่ล่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่เพราะ
โอ้ยเป็นตามาเป็นตามาเยี่ยมมายามเพิ่นอยู่ได้พ่อ
คันช่วงมาเฮ็ดช่วงเฮ็ดได้หลายใครอยู่สิได้กินเฮ็ดนำช่วงนี้ช่วงน้ำไม่หลายนี่
ครับผม หน่อไม้เห็ดต้องมีอยู่แล้วเนาะ
เออเฮ็ดนี่ล่ะของป่าเพิ่นหลาย
ครับครับครับ
เพราะว่าเพิ่นใกล้ภู
ขอบคุณหลายเด้อคุณพ่อบุญศรีเด้อสวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีครับคุณพ่อเอ่อมาน้ำหมู่คณะเอ่อต้นดอกเงินต้นพระป่าบ้านโคกใสบ่คุณพ่อ
ครับผมครับผม
เป็นไดระยะทางไกลบ่
โอ้สมสมควร
เคยมาบ่คุณพ่อ
บ่เคยมาจักเทื่อบ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่
ครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกดี
ครั้งแรกเลยครั้ง
เป็นแต่ เป็นตะอยู่เป็นตะเศร้าว่าบ้านเพิ่นเบิ่งแล้ว
เออเป็นแต่อยู่อุดมสมบูรณ์อยู่
อุดมสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
เออออก
มื้อนี้ก็โอ้อาหารเพิ่นอาหารปลาปลา
เพิ่นได้ยังเพิ่นได้ยังอาหารป่าเนี่ย
ประเภท ประเภทหน่อไม้ประเภทปู
เออ
พูดแล้ว
โอ
ลาบ้เท่านี่
โอ้ดีตัว
ครับ
เออ
อยู่บ้านเฮาบ่ค่อยได้กินเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่มี
สุดยอดเนาะคุณพ่อเนาะ
สุดยอดแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อคุณพ่อยอด
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 
แต่โยมยังขันได้กลางคืนพุ่นเนาะ
พอยังเดียวยังเลย
ตั้งใจไหว้พระรับศีล กราบ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ มิ มา โทติยามปิมยังพันเตวิสุ
ไฟลงน้ำตาลหม้อเนี่ยมันคือแมงวันหลาย
สุจินาง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง ไมหะ คือพระนิพพาน แก่ข้าพเจ้า ในอนาคตการ เบื้องหน้าโนนเทิน อิมานิ มะยังพันเต ปังสกุระ จีวรานิ สัปริวรานิ อิมัสสมิง อาวาเส สีลวันตัต
ต้นดอกเงินแล้วก็ผ้าเทียน ผ้าศาสตร์ผ้า
อืม ครับ
นี่ พวกอาหารแห้งเนาะ
ครับ
ทั้งไออาหารสดก็มีพวกข้างป่าแน่เนาะ
ครับผม
อาหารสดก็คือปลาสวายอาหารแห้งกับพวกปลาแห้งปลาหยังเขานี่มีปลาร้าปลาหยังน้ำ
ครับ
มาทอดใน ช่วงเข้าพรรษาเนาะ
ครับผม
วันนี้นำมาของทางผู้นำคณะกรรมการหมู่บ้านพร้อมทั้งคณะกรรมการวัดไร่ย่า ร่วมกันมาเมื่อนี้ บ้านหนองตาว
มีมีบ้านไหนแน่อาจารย์มามาร่วมเฮามื้อนี้
ก็ มีบ้านสูงเนินเนาะอ่า
ครับ
มีบ้านสูงเนินมารวมน้ำมือนี่ก็ได้
ครับ
เป็นเป็นการทอดเทียนห่มน้อยๆยุคโควิดเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าเป็นทอดเทียนห่มน้อยๆสองสามบ้านก็ มีโคกใสแล้วก็สูงเนินมาทอดที่บ้านหนองตาวเนาะมือนี้ก็ได้
ครับ
คงไปโดยดีกันในการต้อนรับขับสู่กับไทบ้านหนองตาวกับอาหารอยู่กันกินเนาะ
การอาหารการกินก็สมบูรณ์แม่นบ่อาจารย์อืม
อุดม เอออุดมสมบูรณ์ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งผู้นำหมู่บ้านเพิ่นเนาะ
ครับ
ทางผู้นำหมู่บ้านทั้งคณะกรรมการบ้านหนองตาวในการต้อนรับขับสู่ทาง ชาวบ้านโคกใสเฮาที่มามามื้อนี้เนาะรถก็อยู่ประมาณ สิบคันอืม
สิบขั้น
อ่ารถมาประมาณสิบคันเนาะมื้อนี้ที่มาบ้านหนองตาวอ่า
ร่วมแรงร่วมใจกันนอนดีเนาะ
รวมแรงรวมใจที่ว่ามาทอดเทียนโฮม ที่บ้านหนองตาว
ครับสุดท้ายนี้ผมขอให้อาจารย์อ่ะ อำนวยอวยพรให้ พี่น้องเฮาหน่อยครับ
ก็
สาธุ
ขอให้ทุกท่านที่มาทำบุญมื้อนี้เนาะพ่อแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาหรือลูกๆหลานๆอ่าที่มาทำบุญทอดเทียนโฮมในบ้านหนองตาวมื้อนี้ก็ให้พบแต่ความสุขความเจริญมีชีวิตที่ดีในครอบครัว ห่างภัยจากโรคร้าย ยุคโควิดเนาะ
ครับ
ก็ท้ายสุดสุดท้ายก็คือให้ทุกคนบ่เก็บบ่จนร่ำร่ำรวยๆทุกคน สาธุ
ครับสาธุ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ